พณท่านนายทองลุน สีสุลิดประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเวียงจันทน์ในโอกาสวันสถาปนาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานประเทศมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวลาวประสบความสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป เป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่สัมพันธไมตรีที่ดำเนินมากว่าเจ็ดทศวรรษระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวได้เจริญงอกงามมาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระหว่างสองประเทศที่ยังคงเจริญเติบโตและพัฒนาต่อไปอย่างยั่งยืนข้าพเจ้าเชื่อมั่นอย่างแน่แท้ว่าประเทศและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในฐานะมิตรประเทศเพื่อนบ้านซึ่งมีความสนิทสนมผูกพันกันดั่งเครือญาติที่ใกล้ชิดต่างเป็นส่วนสำคัญและเป็นที่พึ่งพาของกันและกันในการพัฒนาความกินดีอยู่ดีเศรษฐกิจและความเจริญก้าวหน้าของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายอีกทั้งจะยังคงแสวงหาโอกาสร่วมกันเพิ่มมากขึ้นเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือในทุกๆด้านทั้งในระดับทวิภาคีและในกรอบความร่วมมืออาเซียนโดยเฉพาะความสำเร็จอันเป็นที่ประจักษ์ชัดในการพัฒนาด้านพลังงานและความเชื่อมโยงระหว่างกันนับเป็นโอกาสที่น่ายินดีอีกวาระหนึ่งที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวจะเป็นประธานอาเซียนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไทยเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าประชาคมอาเซียนภายใต้การนำโดยสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนั้นย่อมที่จะมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนระหว่างประเทศสมาชิกรวมทั้งส่งเสริมการเชื่อมโยงในภูมิภาคนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองและสันติภาพในประชาคมอาเซียนต่อไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว